สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้อยู่กับช่องเสือหาญอีสานใต้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดหนองบอนเนาะ มาทำบุญครบรอบให้กับคุณพ่อนะครับ วันนี้เนาะ มาทำบุญครบรอบวันเสียของคุณพ่อเนาะ วันนี้อยู่ที่วัดหนองบอนนะครับ อยู่ที่วัดหนองบอน ทำบุญครบรอบคุณพ่ออีกแล้วนะครับเนาะ คุณพ่อ อันนี้ก็ทำให้คุณพี่ด้วยเนาะ คุณพี่เนาะ โอ้ย ยิ้ม ครับ เราทำทุกปีเนาะ เราทำให้คุณพ่อเนาะ พอดีคุณพ่อ เอ้ย คุณพี่มาเสียอีก ก็เลยทำควบคู่เลย เดี๋ยวคุณแม่อีก คุณแม่กำลังมาเนาะ นี่นะครับ ทำบุญเลี้ยงพระเพลเนาะ ที่วัดหนองบอนนะครับ นี่บรรยากาศเนาะ นี่เด็กน้อยหนาว เด็กน้อยบูโน่ เด็ก สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ นายถ่ายรูปหน่อยจ้า นี่ สวัสดีจ้า <laughs> นี่แหละสามคน พ่อ พี่สาว แม่ เป็นครอบครัวแล้วเนาะ เออ ไปอยู่ด้วยกันเนาะ บัดนี้เนาะ ลูกๆ อยู่ทางนี้ก็จะดูแลตัวกันเองให้ดีที่สุด นี่นะครับ ทำบุญครบรอบให้แล้วเนาะ ครบรอบคุณพ่อนะครับ แล้วก็ทำให้พี่สาว แล้วก็ทำให้แม่พร้อมกันเลยเนาะ
อ๋อ ลูกๆ หลานๆ แต่ละคน มาจุดธูปบอกวันนี้ทำบุญให้แล้ว คนไหน คนนี้อ่ะ เออ บอกว่าวันนี้มาทำบุญครบรอบให้นะพ่อ
มาทำบุญครบรอบให้แล้วพ่อวันนี้ มาจุดแล้วแม่ เดี๋ยวทำบุญครบรอบให้แล้ว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
Buddhaṃ saraṇaṃ atthi pāṇino khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse na kiñci parivajjeti sabbameva tatiyassā saddhā tathāgate ajāti natthi paccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā
ตักเยอะๆ ตักเยอะๆ ตักให้มันเต็มบาตร
Sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato.
มีแต่ลูกหลานตะคองนะครับ ลูกหลานตะคอง ทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดก็พอ ครับ ใส่ยังลูก มัน มา
ไปเปล่า พ่อจะไปอยู่ไง ไปอยู่นี่
ตักได้เลย ตักใส่บาตร
ข้างล่างโอเคอยู่ ข้างบนรู้สึกว่าแข็ง
Munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
เดี๋ยวเข้าห้องเรา
Tvaṃ taṃ icceti sahassamano jitavā tantejasā bhavatu te
ถวาย เหยียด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  เราไม่ต้องรีบ
เด้อพ่อ วันนี้ลูกมาทำบุญให้แล้วเด้อ มากินข้าวเด้อ ที่คุณพ่อผองพวงจันทร์ เมื่อ 6 ปีที่แล้วคุณพ่อได้เสียไปเนาะ กับพี่สาวสำลีพวงจันทร์
กลับบ้านแล้วมาลา
คุณพี่สาวก็เพิ่งจะเสียเนาะในปี 66 นะครับ คุณพ่อเสียปี 60 อันนี้คุณแม่เนาะ คุณแม่ปี 65 เนาะ มาเด้อ มากินข้าวเด้อวันนี้ลูกหลานๆลูกๆเลยมาทำบุญแล้วเนาะ มารับส่วนบุญส่วนกุศลเนาะแม่เนาะ พ่อเนาะ พี่เอ้ย มามามา นี่ลูกหลานญาติพี่น้อง อันนี้คุณพ่อผองนะครับ คุณพ่อผองพวงจันทร์เนาะ ได้จากลูกๆไปได้ 6 ปีแล้วนะครับ ลูกๆก็ยังทำบุญทุกปีนะครับ ในวันคล้ายวันเกิด อันนี้พี่สาวเนาะ พี่สาวก็จากเราไปปีนี้ครับ ปีนี้เนาะ สูญเสียพี่สาวไปอีกหนึ่ง อันนี้ก็คุณแม่นะครับ คุณแม่ก็ได้จากเราไป 1 ปีแล้วนะครับ ได้จากลูกๆหลานๆไปเนาะ คุณพ่อ 6 ปี พี่สาวเพิ่งจะเสียปีนี้เนาะ คุณแม่ 1 ปีนะครับ ลูกๆก็ยังทำความดีเสมอไปนะครับ อยู่ในใจลูกเสมอครับ ทำดีที่สุดเนาะ ทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด โอเคนะครับ นี่ครับ เราอยู่ที่วัดหนองบอนเนาะ มาทำบุญครบรอบให้คุณพ่อนะครับเนาะ ให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่เนาะ ทำบุญที่วัดหนองบอนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่วัดหนองบอนเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องเสือหาญอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย